โอ้ข่าว ครับ มีเลือดแก่อยู่ พอได้ สวัสดีครับ อาร์ตออนทัวร์ วันนี้เราจะพามา กินก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอยู่ตรงซอยหทัยราษฎร์ ไม่รู้จะซอยไหนแต่ว่าอยู่ในเส้นถนนหทัยราษฎร์เนี่ยครับผม เราจะพาไปชมบรรยากาศทุ่งนาครับ ตอนนี้เขาก็เกี่ยวข้าวออกหมดแล้วแต่เราจะ พาไปชมบรรยากาศว่าบริเวณที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวมัน เป็นยังไง เราก็จะไปให้ติดตามชมบรรยากาศดูครับผม ไปครับผมติดตามครับ ผม เราก็จะจอดรถไว้บริเวณนี้ครับผมลานจอดรถครับผมมีลานจอดรถให้ด้วยครับผม มันก็จะอยู่ ถนนเส้นหทัยราษฎร์เนี่ยครับผมก็อยู่ ข้างหน้าก็จะเป็นทางขึ้นเสียง ครับผมเราก็จะ อยู่บริเวณนี้ครับผมเราก็จะไปดูครับผม ลานจอดรถ ก็จะไปดูครับผม ไป นั่งกินลมชิวๆนั่งกินลมที่ ร้าน ก๋วยเตี๋ยว ห้อยขาเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวห้อยขา นี่เราก็จะไปกินครับผม ก็จะไปกิน ว่าบรรยากาศนู่นบรรยากาศหน้าร้านนะผม บรรยากาศหน้าร้าน เรียกร้านไอติมครับผมร้านไอติมผัดไทย ชอบลิสานี่ครับผมร้านไอติม ร้านก็เป็นร้านแบบนี้ครับผมก็จะ น้ำใส ปัดเลย เราก็
ตัวเองสั่งอะไรยัง
สั่งแล้วครับ
แฟนใส่หมี่สั่งหมี่ยำ
ครับ
ตัวเองก็เหมือนกันเปล่า
ครับ นี่เราก็จะไปดู
บอก
เราก็จะไป นี่ครับผมบรรยากาศนั่งชิวๆอยู่ทุ่งนาครับผม กลางทุ่ง เราก็จะมาชมวิวบรรยากาศ นี่ครับผม เขามีที่นั่งให้ด้วยนะเตรียม
พ่อแม่ยังไม่ได้สั่งให้พ่อ
นะสั่งแล้ว
อ๋อพ่อสั่งแล้วใช่ไหมเออเอาให้หน่อย
เขามีที่นั่งให้ด้วย
เออว่าจะมีแอปบอก
นี่ครับนี่ ครับผม
ตรงนี้สบายก่อน
ก็จะมีที่นั่งให้ครับผมนี่นั่งสบายสบายชิวๆถ้ายังไม่เกี่ยวข้าวมันก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ข้าวยังที่ไม่เกี่ยวเขาก็จะเหลือไว้ให้ ลูกค้าชมครับผมนี่บรรยากาศ นี่ครับผม บรรยากาศ ตรงทุ่งนาครับผมก็จะมา ชมครับผมบรรยากาศ ยามเย็นนะผม กำลังโพเพเลยครับผมประมาณสัก6 โมงครับผมนี่ ประมาณ6 โมงก็บรรยากาศก็ สวยอยู่บรรยากาศพอได้ครับผมพอได้ ชิวๆอันนี้ก็เป็น ชิงช้าครับผมชิงช้าเขาไม่ให้นั่งเล่นครับผม รอก๋วยเตี๋ยวครับผมนี่ชิงช้า นี่เปนอนใครอยากนอนก็นอนครับผม ยามเย็นครับ ชิล โอ้เย็นสบายครับผมเย็นสบายเย็นสบายมากเลย มีผักมาตุนด้วย มีผักมาตุนแล้วเนี่ย เป็น ประมาณนี้แหละ มีแสงไกลสุดโค้งขอบฟ้า ไทยสุตา ฟ้า กว้างใจ รู้ ใจแสง แสง ใจสุขี ทุ่งนาลมเย็นมากเลยครับผมเย็นเย็น ส่งแล้วผม น่าอร่อยมาก ต้มยำครับผม เราก็จะมาเริ่มกินแล้วผมนี่ อันนี้มาห้อยขาเลยห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่ตรงนี้ครับผม บรรยากาศก็ เขาเกี่ยวข้าวหมดแล้วครับผม ก็จะได้บรรยากาศ ความเงียบครับผม ว่านั่งกินแบบห้อยขาเลย ก็จะเป็น ต้มยำนะครับ
ต้มยำ
เราก็จะมาห้อยขาอย่างนี้ครับผมห้อยขากิน
เหมือนน้ำมันยังไม่พอ
เรามาห้อยขาอย่างนี้เลย ปลาเหรอ นี่ ชิมดูครับผมว่าจะอร่อยไหม ชิมเลย เป็นแบบว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับผมมันก็ออกเปรี้ยวนิดนึงครับผม ครับผม รสชาติมันก็จะไม่จี๊ดจ๊าดมากเท่าไหร่ครับผม ก็ธรรมดาธรรมดา แต่มันได้บรรยากาศครับผม ได้นั่งห้อยขาครับผม ครับผม กำลังกินครับ ออกเปรี้ยวนิดนึง เนื้อกินเป็น
จับเลยค่ะ แบบ
น้ำเปล่า
เรียนว่าหวานอยากภาษาถามคุณไม่เฉย
ที่นี่เขาก็จะบริการไอติมเราต้องไปตักเองครับผมเราสามารถเลือกไส้เลือกอะไรได้ ที่ ส่วนผสมของ เราสามารถเลือกได้เพราะเราจะเติม จาก เราก็จะไป ตักไอติม นี่ครับผม ไม่รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยครับผมหมดเลยครับผม หมด อร่อยเหมือนกันครับผมหมดเลยอ่ะเราจะไปตักไอติมกันนะผมเราก็จะ ใส่เครื่องเองครับผมนี่
แม่50หรือแค่นี้เอาไหม
ใส่ได้กี่อย่าง
ใส่ได้ทุกอย่างจ้า
ทุกอย่าง
ยังมีชมเชย
จะได้ทุกอย่างเลย อย่างละหน่อยพอนี่คืออะไร โอเคอ่ะแค่นี้แหละ อร่อย
หมดแล้วก็
มันใส่ถั่วนิดนึงครับผม โอเค อันนี้โรย โรย นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผมเราก็จะไป กินกันแล้วผมนะมาชิม ไอติมดูผมชิมวานิลา ถ้าเรากินช่วงเที่ยงร้อนๆเนี่ยคงจะอร่อยมาก อันนี้มันเย็นแล้วครับอากาศมันเย็นแล้ว ตามด้วยน้ำเก๊กฮวยครับผม เก๊กฮวย นี่บ้านเรา ชิมดูครับผมน้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวยก็อร่อยครับผมอร่อย เก๊กฮวยอร่อย แต่กินช่วงเที่ยงๆร้อนๆเนี่ยอร่อยมากน่าดู เดี๋ยวฟัน เมฆดำมนเลยผม ฝน กำลังมาผมเมฆดำมนเลย นี่ก็เป็น ข้าวที่เขาเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศชิวๆเป็น ก็จะทำที่นั่งให้ ลูกค้านั่ง ชิวๆครับผมหย่อนขา ครับผมเราจะปิดคลิปแล้วผมเราก็จะกลับแล้วผม เดี๋ยวดูราคาว่ามันจะ เท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ยกี่บาท แล้วก็เราก็กลับแล้ว ฝนตก พอละ โอ้อร่อย ครับผมเราจะกลับแล้วผม หลังจากที่เรากินอิ่มแล้ว ชุดเมื่อกี้ก็ประมาณ150 บาทพอดีครับผม มีก๋วยเตี๋ยว2 ชาม ไอติมถ้วยหนึ่งน้ำ2 ขวดโอเคก็ประมาณ150ไปก็พอกินนะผมเราจะกลับบ้านแล้วครับผม อาจารย์ออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ว่าคลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆหรือพาไปกินตรงไหนเที่ยวตรงไหนทำบุญตรงไหนเราก็คอยติดตามชมดูครับผมตอนนี้อาจารย์ออนทัวร์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอก็คอยติดตามชมดูครับผมวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ